สวัสดีค่ะเด็กๆ
และท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านค่ะ
เรามาเจอกันในภาคเรียนที่ 2 นะคะสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 นี้ เชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 ยังคงเกิดขึ้นให้เห็นอยู่ทุกวันนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆ ไปรู้จักกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 กันค่ะ
ทำไมตอนนี้เด็กๆถึงไม่ได้ไปโรงเรียนคะ เอะและทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึง COVID-19 คะ
ค่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีเชื้อใจร้ายอยู่เชื้อหนึ่งเกิดขึ้นใหม่นะคะเป็นชื่อว่าโควิด -19 เชื้อโรคใจร้ายนี้นะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ เมื่อเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช 2019 นี่เองค่ะ โดยเริ่มต้นจากประเทศจีน แต่ตอนนี้เชื้อโควิด -19 นี้ได้มาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
เชื้อนี้นะคะ บางคนก็เรียกว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎเพราะรอบตัวเขามีหนามเหมือนใส่มงกุฎบางคนเรียกว่าโควิด -19 เขาตัวเล็กมากนะคะ มองเฉยๆเลยไม่เห็น อยู่ได้ในน้ำลายและน้ำมูกลอยได้ไกลถึง 2 เมตรค่ะ
และบางทีนะคะ คนป่วยเอามือปิดปากตอนจามหรือแคะจมูกนะคะ ก็จะทำให้มือของเขาเปื้อนเชื้อโควิด -19 ได้นะคะ อย่างเช่น ลูกบิดประตู ราวบันได ลิฟต์ ที่จับรถเข็น และของใช้อื่นๆนะคะ เชื้อโควิด -19 นี้จะติดบนสิ่งของเหล่านั้น เมื่อเด็กๆจับสิ่งของเข้าไป อย่างเช่นเด็กๆกินไอติมนะคะ และเชื้อโควิด -19 ก็จะเข้าไปทำลายปอดทำให้มีไข้ ไอ จาม หายใจลำบากนะคะ บางคนอาการหนักจนต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเวลานานกันเลยนะคะ
เด็กๆ ได้ทราบเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กันแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการดูแลรักษาตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ค่ะ ให้เด็กๆ อยู่บ้าน แต่ถ้าจำเป็นถ้าจะต้องออกไป เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วให้เด็กๆ ควรที่จะอาบน้ำทันที เพราะเชื้อโควิด หรือมลภาวะจากภายนอก จะได้ไม่มารบกวนร่างกายของเรานะคะ ต้องใส่แมส อย่าใส่และถอดออกบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคโควิดไม่รีรอ มันพร้อมที่จะจู่โจมเข้าสู่ร่างกายของเราทันที ดังนั้นควรใส่แมสให้ชิดกับจมูก และใบหน้าอยู่ตลอดเวลา
ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะคะ 1. ก่อนจะสวมหน้ากากอนามัย เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ 2. จับสายคล้องหูทั้งสองข้าง โดยหันด้านสีเข้มออกด้านนอก 3. สวมคลุมจมูกและปาก 4. ดัดลวดให้แนบกับสันจมูกและใบหน้า 5. ดึงขอบล่างหน้ากากให้คลุมใต้คาง สวมหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
มือก็ไม่ควรที่จะละเลยและมองข้ามไปนะคะเด็กๆ เพราะมือเป็นอวัยวะที่ต้องสัมผัส แทบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ใช้มือจับสิ่งของเด็กๆต้องล้างมือ บ่อยๆ ด้วยสบู่เหลวและน้ำที่สะอาดประมาณ 20 วินาที หรือใช้เจล ล้างมือทุกๆครั้งเลยนะคะ
ขั้นตอนการล้างมือที่ถูกต้องมี 7 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ตอนที่ 6 ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 ฝ่ามือถูรอบข้อมือ
การกอดกันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สร้างความสัมพันธ์และความรักในครอบครัว ส่งพลังบวกให้กันและกัน ถ้าพ่อแม่อยากจะกอดลูก หรือคนในครอบครัวควรจะใช้วิธีกอดทางด้านหลัง จะดีที่สุด หรือหอมมือหรือแขนแทนหอมแก้มกันไปก่อนนะคะ
หากเด็กๆรับประทานอาหารร่วมกัน ให้เด็กๆใช้ช้อนกลาง หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ หมั่นสังเกตอาการของตนเอง หากมีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส ให้ไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
วิถีชีวิตใหม่ทำได้ง่ายๆในรั้วโรงเรียน เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด่านแรกนะคะ ที่จะช่วยป้องกันเด็กๆจากเชื้อโควิด -19 นั่นก็คือที่บ้านนั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะออกจากที่บ้านไปโรงเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรสำรวจความพร้อมด้านสุขภาพร่างกายของเด็กๆก่อน สังเกตว่าเด็กมีไข้หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเร็ว เหนื่อย หอบหรือไม่ หากมีอาการเบื้องต้นเหล่านี้ คุณพ่อคุณแม่ควรให้เด็กๆหยุดเรียน แล้วดูแลรักษาตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ควรพาไปพบแพทย์นะคะ หากสังเกตแล้วเด็กไม่มีอาการป่วยหรืออาการน่าสงสัย ก็เตรียมพร้อมไปโรงเรียนได้ค่ะ โดยให้เด็กพกเจลแอลกอฮอล์ไปโรงเรียนด้วยนะคะ เพื่อที่จะล้างมือ และเตรียมของใช้ส่วนตัวอย่างเช่น ช้อนส้อม แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า เพื่อจะได้ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ และให้เด็กๆสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เมื่อสำรวจเด็กๆเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาเด็กๆไปโรงเรียนได้ค่ะ และเราก็จะมาเจอด่านที่สำคัญมากนั่นก็คือโรงเรียนนะคะ จุดแรกที่เราจะต้องเจอนะคะ คือจุดคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ ซึ่งคุณครูหรือเจ้าหน้าที่เป็นผู้คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิของทุกคนที่เข้ามาในเขตโรงเรียน ตั้งแต่บริเวณทางเข้าประตู เมื่ออยู่ในบริเวณโรงเรียน การทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน จะมีการจัดระยะห่างกันประมาณ 1-2 เมตร ห้องเรียนจะมีการจัดโต๊ะนักเรียนให้ห่างกันประมาณ 1-2 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับของเล่นของใช้ของเด็กๆนะคะ จะมีการทำความสะอาดก่อนและหลังการเล่น โดยการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งค่ะ เด็กๆที่มาโรงเรียนจะมีตะกร้าสำหรับเก็บของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในตะกร้าของเด็กๆจะมีอะไรอยู่บ้าง ที่ตะกร้านะคะ เด็กๆจะต้องติดชื่อของเด็กๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในตะกร้าจะมีอะไรบ้าง
แป้งค่ะ
หวีค่ะ
แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันค่ะ
ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆค่ะ
ชุดนอนค่ะ ชุดนอนนี้นะคะ จะต้องมีกระดุมข้างหน้าด้วยค่ะ
สบู่เหลวค่ะ ไว้สำหรับอาบน้ำหรือล้างมือนะคะ
แก้วน้ำค่ะ
มีช้อนและส้อมค่ะ
เรามาช่วยกันปรับตัวให้เข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ New Normal ที่สามารถทำได้ง่ายๆในรั้วโรงเรียนไปด้วยกัน เพื่อป้องกันตัวเราเองและคนที่เรารักให้ห่างไกลจากการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ให้มากที่สุดค่ะ